บอกว่า มึงมาว่าได้ไหม
ว่ามาเลย สระเอแล้วลิงกันนะ
ถ้ากูว่ามั่นใจกูว่าสั่งฆ่าคนดอกเลยไหม
ว่าออกมาได้บรรดาคนซื้อเล็กนะเฮ้ย ไม่ต้องมาย้อนมาใส่มัน มันบ่ใจหรอกครับกูทั้งเวทีมึงอย่าแต่กูบอก มึงลองเลี้ยนดีๆตู้เติมเงินหน้าบ้านกู กูบ่เป็นคนโง่กันแล้วกันเลยเว้ย กูเป็นคนโง่กันแล้วกันมึงจะมั่วได้บักเล็กปริญญาใช่จะเก่า แล้วมึงจะเก่าเลย บักที่ว่ากูมีปัญหากับเมียกู บักอีหยังไง ลูกบักดอดคำดีบุญนะอย่า มึงจะเก่า มึงจะว่ามาอุทิศใช้เก่า กูว่า บริหารดีกว่าหลายคำว่าใช่ไหม ให้เฮ็ดงานหลายก็เฮ็ดด้วยคำเว้าใช่ไหมมึงอย่ามั่วละกูบอก กูเตะจูบปากแมงในบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์หนึ่งทับเก้า มึงยีนายพ้นแบบเฮ็ดอยู่เสือนายพ้นแบบไหน ประเภททหารผ่านศึกมากูบอกแล้วว่าพ่อกูปราบคอมมิวนิสต์มาหลายแล้ว มึงอย่าเก่านะบักคุ้ย มึงอย่าเลย มึงทำท่าทิมอัดดอกเอ้ย
ไหนก็ได้ ทำแม่ที่
เอาเลย
วางไว้เลยวางไว้เลย
ฮะ
วางไว้
ออกมา
แล้วตอนนั้นเอาไม้เฮาเด้อ
ตัวแทนนี่ออกมาแทน รับงานนี้มาออกมา มีไหม มีไหม ออกมาจุลพันธ์ มีไหม ออกมา ยกโทษไปได้ไหมมีไหม มึงเงียบ เว้นน้ำจังเหรอ มึงอย่าเก๋า มึงเรียนแค่นี้มึงอย่าเก๋า นั่งลง บอกไปว่าใจการบริหารประเทศไทย บอกได้ บอกได้ สู้ในการกับบาลวะ ฮะ สมควร
นี่นะ คุยนี่ไง หน้าเหมือนเฉยๆไงแต่มันแสดง
บ่ต้องเสนองานเข้าใจไหม บริหารบ่ได้
มีอะไรจะกล่าวไหม บุญมีบุญธรรม นิติกรใหญ่ ซี เท่าไหร่นะ ซี หนึ่งสามใช่ไหมอ่า ที่บอกว่าเป็นตัวแทนพระองค์ท่านอ่าว่ามา บุญมีบุญธรรม ว่ามา มึงจำหน้ากูไว้แล้วบุญมีบุญธรรมแต่ก่อนมึงบอกว่าอะไรนะ สัญลักษณ์ต่างๆนานาไม่มีในอุดมคติกูหรอกเข้าใจไหมเปล่า